นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ หนึ่ง สอง สาม ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำหลั่งจริง ดังน้ำอา อันบางเบา ให้นักเรียนทุกคนนำมือข้างซ้ายและข้างขวาวางลงบนตัก ค่อยๆหลับตาลงไป กำหนดลมหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุท โธ พุท โธ พุท โธ
แต่มีเรื่องน่าคิดที่ประสบกันมา มีลูกหลายลูก ที่เห็นว่าบิดามารดาเป็นคนไม่ดี ความจริงนะท่านเลี้ยงเรามานะมันก็พอแล้ว แต่เวลาที่แบ่งทรัพย์แบ่งสินกัน บางคนว่าฉันเล็กกว่าฉันจะเอามากบางคนว่าโตกว่าฉันจะเอามาก บางทีเนื้อที่เท่ากันบริเวณเท่ากันประมาณเท่ากันแต่ที่ลุ่มกว่ากันดอนกว่ากันนิดหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการเกินวิสัยที่บิดามารดาจะทำให้สม่ำเสมอกันได้ ถ้าไปได้ที่ไม่ดีนิดหนึ่งก็โกรธพ่อโกรธแม่ หาว่าอคติ รักเลี้ยงรักไม่เท่ากันเลยประกาศตนเป็นศัตรูกับบิดามารดาอย่างนี้เห็นมาเยอะมาก ขอเตือนท่านทั้งหลาย ว่าความต้องการในทรัพย์สินที่บิดามารดาจะให้ในภายนอกอย่าสนใจเลย ท่านมีหาให้เราได้เพราะอาศัยความขยันหมั่นเพียรรู้จักเก็บหอมรอมริบตั้งตัวไว้ดี ทรัพย์ภายนอกท่านหลายเหล่านี้เราอาจจะหาได้มากกว่าบิดามารดาที่ให้เราก็ได้ ท่านไม่ให้เราก็จงอย่าสนใจ จงเทิดทูนความดีของท่านไว้นั่นก็คือทรัพย์ที่ให้ไว้เป็นกรณีพิเศษ และก็เป็นทรัพย์สำคัญกว่าทรัพย์ใดๆทั้งหมด นั่นก็คือชีวิตและเลือดเนื้อของเรา